One two three สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
ก้องครับ
ครับผมโอ้วันนี้แบบเป็นงานเดินแบบที่แบบนานๆทีจะทำกันก็รู้สึกคิดถึงมากๆเลยครับแบบคิดถึงบรรยากาศแบบตอนเดินแบบแบบได้คุยกับเพื่อนๆแล้วก็แบบได้คุยกับเพื่อนๆโมเดลครับก็รู้สึกว่าเป็น experience แบบใหม่มากๆเอ้ยก็ไม่ใหม่แบบเหมือนกับว่าแบบไม่ได้ทำมานานแล้วครับแล้วแบบที่สำคัญเลยคือได้แบบได้น้องก้องมาเดินด้วยก็รู้สึกแบบอุ้ยแบบอบอุ่นขึ้นครับแล้วก็สบายใจมากขึ้นเพราะว่าแบบมีน้องมาเดินด้วยก็แบบจะสอนแบบน้องว่าอุ้ยจะทำยังไงนู่นนี่นั่นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าอุ้ย พี่มีแบบประโยชน์ละมีแบบ
ครับก็ก้องก็ตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกๆของก้องสำหรับการเดินแบบเหมือนกันครับก็ว่าแบบมีมีกูรูอยู่คนหนึ่ง ตอนแรกแบบพี่โฮทำท่านี้แล้วตอนนี้ก็
โอ้ยไม่เอามันจะไอ้นั่นนะนะ
นี่ก็คือแบบตอนแรกคือแบบเดินเท่มากเดินอย่างนี้ พี่เขาบอกว่า น้องเดินเร็วๆหน่อย มันมันมีหลุดบ้างครับเพราะแบบมีพี่ๆหยิบเข้ามาก็แบบว่า จริงๆผมตั้งใจจะแบบแอคนะวันนี้แต่ว่ามันหลุดไปนิดนึง
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือพยายามเลียนแบบพี่โทแต่ว่าทำไม่ค่อยได้
อย่าอย่าอย่าน้องต้องทำได้ครับน้องต้องทำได้
โอ้โห
ผมก็ทำตัวธรรมดาครับผมเขาบอกว่าแบบให้เดินสับผมก็เดินสับเลย
ใช่ สับยังไง คือ คือตอนแรกอะตอนเขาบอกโพสท่าก็เกิดทำท่านี้แล้วแต่
ได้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 
แต่ว่าแบบว่าแบบ แต่ว่าแบบอายอายคนก็เลยแบบไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่เป็นไรเดี๋ยวงานหน้า
เพราะงานเนี้ยฮะ
ครับ โอ้ก็รู้สึกแบบเอาจริงแบบดีใจมากๆเลยที่แบบมีน้องก้องแบบมาเดินด้วยเพราะว่าเหมือนว่าแบบเราได้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาเราก็แบบสนิทกันเลยครับ ก็รู้สึกว่าสนุกดีแล้วแบบมีน้องก้องอีกก็อยู่เป็นเพื่อนตลอดเลยไม่ว่าแบบตอนแบบ makeup หรือตอนแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบคอย support น้องก้องแล้วก็แบบน้องก้องก็คอย support ผมในแบบทุกๆตอนที่ทำงานด้วยกันครับ
happy ครับสนุกมากเพราะว่าแบบ มีแบบว่ามีมีแบบคุณครูมาใช่ไหมแล้วเราก็ได้เจอแบบเพื่อนๆอีกหลายคนเลย
ใช่ได้เจอแบบพี่ๆ T-Pop แล้วก็แบบได้เจอพี่ๆศิลปินด้วย
ใช่ ล่าสุดแบบ fan meet มาอ๋อฮ่องกงใช่ไหม
ใช่ครับสนุกสนุกมากๆเลยครับคือแบบ fan meet นั้นน่ะเป็น fan meet ใหญ่มากเพราะว่าพวกเรา ไปกันเจ็ดคน
เป็นมีตแรกที่เราไปกันเจ็ดคนด้วย
ใช่แล้วสนุกมากเลยครับเพื่อนๆม่วนจอยสุดๆแล้วคือแบบทำอะไรอย่างเงี้ยแบบก็มีแบบเฮ้ย what's up bro นี่ สนุกดีครับแบบตอนที่แบบไป เฮ้ยตอนนี้แบบเรามีเวลาว่างใช่ไหมเราก็แบบไปเดินเล่นไปเที่ยวเล่นแบบไปถ่ายรูปเล่นอย่างนี้ด้วยสนุกมากเลยครับผม แล้วแบบคืออาหารที่นั่นอร่อยมาก โห ไม่อยากจะพูดเลย คือแบบ มื้อแรกไปถึงไปไปถึงแล้ว มื้อแรกอร่อยเลย โดนใจมากสุดๆแบบแป้งเขาอร่อยมากแล้วแบบ
อ๋อ
ไส้ข้างในแบบ
กำลังนึกอยู่ว่าร้านแรกคืออะไร
อร่อยมาก
จำได้แล้วที่มันมีอันนั้น
ฮะ
มีไอ้นั่น
อันนั้นอันไหน
ไอ้นั่น
ไอ้นั่นแปลว่าอะไรอ่ะอ๋อ โอเค
ใช่ไหมร้านนั้นใช่ไหม
ใช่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  อร่อยมากแบบแป้งอร่อยมากแป้งนิ่มมากแล้วคือแบบตัวแบบอาหารส่วนส่วนตัวผมอะผมชอบแบบอาหารอะไรแบบนี้อยู่แล้วแบบชอบกินครับก็รู้สึกว่าแบบ happy มากๆที่ได้กินแล้วก็แบบอยากไปที่นั่นอีกครับผมแล้วก็แบบจริงๆแล้วคือผมอะอยาก explore แล้วก็แบบเอ่อตระเวนหาร้านอาหารอร่อยๆทั่วโลกเลยครับผม เข้าได้นะครับเข้าได้นะ
เราจะเปลี่ยนสายเลยเป็นสายนั้นเลย
สาย east
สายนี้
easting
ก้องล่ะพี่โทเขามุ่งมั่นแล้วว่าต้องไปแฟนมีตเราจะไปหาร้านอาหารอร่อยๆแล้ว
ครับ ก็ก็จะหาร้านอาหารอร่อยอร่อยเหมือนกัน คือตอนไปตอนไปแบบว่าประเทศจีนใช่ไหมครับก็คือรู้สึกว่าแบบว่าอาหารฝั่งนั้นอ่ะคืออาหารที่แบบว่าคือก็กินแบบว่าค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าอากงก้องอ่ะเป็นคนจีนก็เลยแบบว่าแบบจะกินอาหารประเภทนี้บ่อยครับก็รู้สึกว่าแบบก็ชินกับอาหารประเภทนี้เหมือนกันว่าแบบคุ้นเคยเลย
อ่ะนอกจากเรื่องนอกจากเรื่องอาหารเนาะเราได้อะไรจากการไปแฟนมีตต่างประเทศมาบ้าง
โอ้ได้ อย่างแรกเลยคือได้เรียนรู้ภาษาเขาครับว่าแบบเฮ้ยแต่ละคำนี้แปลว่าอะไร ไหนไหนน้องก้องขอสักสักหนึ่ง
你好
อ่า ก็แบบแนะนำตัว
แนะนำตัวอีกแล้วเหรอ大家好，我是朱金荣。
大家好我是โทมัสช่วงสิงหานี่ แล้วก็แบบมีคำว่าหวานอานแปลว่าแบบสวัสดีนะ เป่าเป่าแปลว่าแบบอะไร
ก็เรียกว่าสะสมคำศัพท์มาเรื่อย
ที่รัก ใช่ครับสะสมแบบคำศัพท์ไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เรียนผมจะเรียนครับเพราะว่าภาษานี่แบบคือ สำคัญมากๆสำคัญจริงๆเรื่องภาษา
ๆพวกเราเยี่ยมมากเลยช่วงนี้ก็คือการงานแบบแน่นๆเห็นกันแทบแบบว่าทุกวันเลยเออเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโอ้โหคือ ทำทำงานแทบทุกวันเลย
ครับก็ก็คิวแน่นจริงครับช่วงนี้ก็อยากไปเจอพี่ๆทุกคนเหมือนกันครับก็
ใช่ครับ
ไว้เราก็มาเจอกันนะครับ
ครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีโอกาสแบบพวกเราแบบอยากมาเจอมากๆเลยครับเดี๋ยวพวกผมก็จะแบบพยายาม active ในโซเชียลมีเดียมากขึ้นครับแบบเพื่อที่จะให้พี่แบบหายคิดถึงกันครับ
มีโปรเจกต์อะไรลับๆพิเศษพิเศษที่แบบว่าติดประกาศหรือเปล่า
โอ
จริงๆมีที่เราเพิ่งไปมาล่าสุดครับไปขอนแก่นมา
้
เขารู้กันหมดแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ก็แบบเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเมื่อคืนนี้เลยก็รู้สึกแบบวันนี้ jet lag ครับเพราะว่าแบบ
ใช่ใช่อะไรเหรอครับ
ไม่บอกไม่ได้คือเมื่อวานครับเพิ่งกลับมาจากเราไป ขอนแก่นมาสามวันครับก็กลับมาก็ยังรู้สึก jet lag อยู่แบบไม่ค่อยชินเวลาเท่าไหร่ ครับก็
จริงครับ
ที่จะอันนั้นก็คือแบบมีโปรเจกต์ลับอันเดิมแต่น่าจะ
ออนเดือนหน้า
คิดว่าอีกจะสัก
ไหมใช่ไหม
ก็ว่าไม่น่าใช่ก็น่าจะนานกว่านั้นแต่ว่ามีโปรเจกต์ลับ ที่น่าจะออกภายในเดือนนี้หนึ่งอันครับก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยมันเป็นประเภทไหนอะ spoil แค่ไหนได้บ้างอะ
เป็นประเภท มีการใช้ acting เกิดขึ้นแล้วกัน มีการใช้ acting
ทำไมทางโน้นดูหน้าแบบคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวอ่ะใช่ใช่ใช่
ไม่หน้าเหมือนช่วยช่วยบอกด้วยช่วยบอกด้วยช่วยบอกด้วย
ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วครับทุกคนรอติดตามเลยครับผมโอ้ยผมจำได้ผมรู้อ๋อ
เหมือนโทมัสบอกว่าเหมือนเราไม่นัดกันเลยนะ
<laughs> รู้ครับรู้ครับจริงๆรู้ครับ
อันนี้จริงอันนี้คือจริงเลยใช่ไหมจริงอันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริง
ได้เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดจริงนะเนี่ยสาบานสามนิ้วเลย
เชื่อได้ครับเชื่อ
ล้อเล่น
นะเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าพูดพูดจริงอันนี้พูดจริงจริงๆภายในเดือนนี้ครับ
เร็วๆนี้เลยเหรอ อ๋อเราสองคนเหรอ
ใช
สอง่คนเลย
มันมันเป็นอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ครั้งแรกในโลกนี้เลยเหรอ
เฮ้ยหรือว่าเคยเคยเห็นมาก่อนแล้ว
อ่า
คือแบบอะไรแบบว่าเวเวนี้เคยเห็นมาก่อนครับ
แบบนี้แบบนี้มาก่อนแล้ว
เป็นเวนี้แต่ว่า
อย่าบอก
อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในโหมดนี้
อ่า
อย่าบอกนะว่า
แล้ว และแล้วของเราจะยังไงของเราจะพิเศษยังไงจะเหมือนจะแตกต่างจากของคนของคนอื่นยังไง
คือคือเราอ่ะเคยทำแนวนี้มาก่อน
อ่า
แบบว่าแบบเคยทำแบบว่า โปรเจกต์แบบนี้มาก่อนแต่เราอ่ะไม่เคยไปเป็นแบบแนวนั้น
อ่า อ่า
คือโปรเจกต์แบบนั้นมันสามารถแบบมีได้หลายบูธครับแต่ว่าเราไปอีกบูธหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งเป็นบูธที่แปลกใหม่สำหรับพวกเราสองคนเหมือนกัน เพิ่งรู้เหรอเนี่ย
ดูหน้าดูหน้า
อันนี้คือพูดมาห้านาทีแล้ว
ดูหน้าดูหน้าโทมัสด้วยตอนนี้โทมัสกำลังบอกว่า
รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ
เพิ่งรู้เหรอ
รู้แล้วรู้แล้วที่รู้แล้วที่รู้แล้ว
อ่า อ่า ดูแล้วเพิ่งรู้เมื่อกี้
เออ spoil เก่งมาก
รู้แล้ว
spoil ห้า
หรือว่าเรามีหลายโปรเจกต์โปรเจกต์ลับ
โอ้ อันนี้แบบคือต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์นี้
ก็ว่าอยู่ทำไมตอนแรกเงียบที่ไหนไม่รู้
คือ ใช่
เออ
จริงนี่เอง
งงงงอยู่งงอยู่
เออ
โปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบพวกเราทุ่มเทมากๆเลยแบบในการแสดงบอกเลยว่าคือพี่ๆไม่เคยเห็นการแสดงแบบนี้มาก่อน
ใช่
อ่า
แล้วก็แบบด้วยเขาเรียกว่าอะไรแบบด้วย
อ่า
mood อย่างนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า อ่า
ดีไว้ก่อนเพื่อแบบเพื่อ spoil
ละครคุณธรรมเหรอ
อุ้ย
อ่า
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยใครสอน acting เนี่ย
แฟนแฟนแฟนคลับต้องเตรียมตัวยังไง
เตรียมใจเลยครับ
เตรียมใจอย่างเดียวเลยเหรอ
เตรียมใจอย่างเดียวเลย
โอ้ยหรือว่าจะเป็นก้องโทมัสเหรอ
เฮ้ย
ผมบอกตรงๆว่าไม่ใช่ก้องโทมัสครับ
ใช
อ่า
่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับทุกคน
เราไม่เปลี่ยนโพลใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนตลอด
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ได้จำ
อ๋อไม่ใช่ ครับผมรอแบบเรารอติดตามได้เลยครับ
อ่ะนอกจากนี้นอกจากนี้ เราก็ยังจะเปิดตัวว่าเราจะเป็นบอยแบนด์แล้วสองคน
อ่าอุ๊ยอุ๊ยเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้ เราต้องไป spoil อะไรมาปะเนี่ยฮะ
คือจะ spoil ว่า ไม่มีกล้องครับ
พี่โท
แต่มีพี่โท
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
อ่าอ่าโชว์หน่อย
บอยแบนด์
ไม่ได้ไม่ได้โชว์ไม่ได้ยังโชว์เพลงไม่ได้เฮ้ยอยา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 
แต่ว่าไม่ไม่ใช่กล้องจริงๆอันนี้แบบ
ครับ
สาบานจะ
ไม่
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
ว่า
ข้าขอสัญญาว่า
อ่า
ข้าพูดจริง และข้าไม่ได้โกหกนะครับ จุ๊บจุ๊บ
คุ้นๆเลยใช่ไหม
นี่เขาเรียกบอยแบนด์เหรอที่คุยเนี่ย
บอยแบนด์บอยแบนด์
บอยแบนด์
พี่โทแน่นอนพี่โทพี่เก่ง
อันนี้พี่โทพี่เก่งนี่แน่นอนพี่ซี
ดีด้วย
อ่า เออ
โทพี่เก่งพี่ซีใครอีกนะ
พี่เน็ต
พี่เนทพี่แม็ก
อ่า อ่า
เหลืออีกกี่คนนะบอยแบนด์มีกี่
แต่แต่ไม่มีกล้องเหรอ
บอยแบนด์มีกี่คน
หกคน
อันนี้ห้าแล้วเหลือคนสุดท้าย
อ่า
เอ่อ
อ๋ออันนี้เป็นแบบ leader วงครับเป็นพี่ออฟ
พี่อ๊อฟบอกว่ามีชื่อวงแล้ว
พี่เอาพี่เอาไปไหม
ใช่มีชื่อวงแล้ว
วงอะไรครับ
ก็ยังไม่รู้เลย
ก้องรู้อะไรบ้างล่ะก้องก้องบอกพี่เลย
รู้ป่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ
ครับก็คือแบบถ้าเกิดว่าเรื่องบอยแบนด์ครับรอติดตามได้เลย
ผมว่าเร็วๆนี้เฮ้ยวันนี้ประกาศแล้วว่าจะไปออกกับ อี เอ็ม ดี Boy Band ไปออกงาน
อ่าใช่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 คือทุกคนแบบซ้อมยังหนักหน่วงมากๆเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนแบบลองติดตามเพราะว่าแบบ โปรเจกต์นี้ จึ้งจริงๆครับคือเห็นแต่ละคนก็แบบตั้งใจมากๆเลย
แต่ว่าเร็วๆนี้เราจะเห็นพี่โทใส่เสื้อตัวนั้นอีกไหมคะ
เรื่องอะไรครับ
เสื้อตัวที่ใส่เชียร์น้องก้อง
อ๋อ
อ๋อตัวนั้น
ไหมพี่แพนจะใส่อีกไหมคะ
เอาโอ้โห อันนี้ อันนี้ไม่แน่เลยครับผมไม่แน่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าแบบ
เห็นเหมือนพี่พี่โทบอกว่าแบบเอาไปใส่กรอบรูปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> หิ้งหิ้งไปแล้วขึ้นหิ้งแล้ว
ของน้องก้องมีอะไรไปทำไหม
อะไรครับ
แพนไปทำมาเชียร์เขาไหม
แต่ว่าคือแบบไออันที่ผมใส่อะคือแบบ แบบพี่ๆแฟนๆให้มาครับผมก็เลยแบบเว้ยใส่มาแบบ support น้องก้องดีกว่าเพราะว่าแบบพี่ๆเขาแบบตั้งใจทำมาแล้วมันสวยอย่างนี้ก็เลยแบบอยากโชว์ support ให้กับน้องก้องครับ
ยังไม่จบจอยยังไม่จบมาต่อ
แล้วถ้า แล้วถ้าแล้วถ้าเกิดว่าแฟนคลับทำหน้าพี่โทมาให้น้องก้องใส่ไหม
ได้ครับ <laughs> มันมีครับ
เออ
แล้วถ้า
อ่ะจบแล้วเหรอ
ไม่ต่อเลย
ไม่มีอะไรก็ให้กำลังใจจอย
อ๋อครับ
ไม่ให้โทรกับก็
ก็ถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเกิดว่าพี่มี งานเดี่ยวเงี้ยน้องก้องจะ support พี่หรือเปล่า
เออ
ก็มีมีเนี่ยมีแบบก็ซื้อก็ซื้อของให้พี่โทด้วยลืมเอามาให้
อ้าวจริงปะเนี่ย
จริงซื้อคาดผมมาให้
ครับจริงปะครับ
จริงเอาไว้ใส่แต่งหน้าเดี๋ยวเอามาให้
เรื่องในโอกาสอะไรครับ
ครับ
เรื่องในโอกาสอะไร
ไม่ก็ช้อปปิ้งแบบว่าแบบในในแอปพลิเคชันแล้วแบบเห็นก็เลยซื้อมาแล้วมันเด้ง
เรื่องของเขา
ใช่ก็เลยเด้งมาก็เลยกดมาพอดี
เขารู้ไหมเขารู้ไหม
อ๋อ
เพิ่งบอกตอนนี้เลยเพราะผมอะ
อ๋ออันนี้เพิ่ง บอกเพื่อนของตอนนี้เลย
เพิ่งเพิ่งนึกออกเหมือนกันคืออยู่ที่บ้านนานแล้ว
ว่าซื้อไว้ให้เขาว่าซื้อไว้ให้เขา
ใช่
อ่าเป็นพวกอะไรคะเป็นพวกอะไร
เป็นคาดผมเอาไว้ใส่ตอนแต่งหน้า
อ๋อ งั้นพอให้ปุ๊บเดี๋ยวให้เลย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดูครับจะรอ
อ่ะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวถ้าไม่ลืมเดี๋ยวมาให้เลย
ได้ครับจะรอดูครับจะรอดู เฮ้ยแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าน้องก้องซื้อมาให้แล้วพี่ก้องซื้อคืนสิ
ได้
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโอเคเอาฝากเราสองคนหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับก็ฝากเราสองคนด้วยนะครับ
โทมัสก้องครับผมก็สามารถติดตามได้ทุกทางเอ้ยทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ แล้วก็ โอเคครับเขาสามารถติดตามโทมัสก้องได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยครับผมแล้วก็สำหรับงานในอนาคตของพวกเรานะครับ ช่วงนี้มี แฟนแฟนอะไร fan meet fan meet ของเราซึ่งแบบไปต่างประเทศบ่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับสำหรับ fan meet ของพวกเราและกี่หมื่นฟ้าครับ แล้วก็สำหรับโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเรานั่นก็คือแบบมี Magic Lover นะครับ ตอนนี้ pilot ออกแล้วอยู่ใน YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ และโปรเจกต์อีกอันหนึงอยู่ในอนาคตนะครับนั่นคือ Unknown Lover ครับหรือเขาชื่ออันวานั่นเองครับผมก็คือพวกเราแบบ
นั่นก็คือ
อ่าอยู่ใน process ในการ preview อยู่ครับ แล้วก็ ขอฝากโทมัสก้องอีกทีด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โทมัสก้องนะครับ
โทมัสก็
แล้วทำไมวันนี้ตอนทีมงานเรียกทำไมไม่บอกล่ะ
ไม่ไม่กล้าขัดเขาครับ วันนี้ทีมงานเรียกก้องโทมัสหมดเลยผมก็เลยไม่กล้าขัด
แล้วแล้วแล้วที่เขาแปะชื่ออะ
อ่าอ่ายังไงยังไง
แปะชื่อก็อีกอัน
คือคือก็เห็นแบบพี่แฟนคลับอันหนึ่งที่แบบว่าเขาแบบโพสต์ที่พี่โทรเอาลงมาใช่ไหมพี่เขาเอามาพี่เขาเอามาลงใน X แล้วเขียนว่าแบบว่าที่พี่โทถ่ายบทบทเนี้ยแล้วมาแปะกล้องแล้วก็โทมัสต่อกันใช่ป่ะแล้วพี่แฟนคลับเขาบอกว่ากลัวโทมัสพูดกับกำแพงว่าโทมัสกล้องครับ
เห็นแล้วแบบเฮ้ย มันแอบขัดใจแต่ว่าก็ไม่เป็นไรปล่อยไปแล้วกันเพราะว่าชื่อมันห่างกัน
อ่าแล้วติดกันอ่ะ
ติดกันเดี๋ยวพี่ไปดึงออกแล้วแปะใหม่
ครับผม
ครับผม
ก็ฝากพวกเราด้วยครับ
โทมัสก้องครับ
Welcome to Star Society.